สวัสดีนะครับ ในวิดีโอฉบับนี้เราก็จะเริ่มฝึกการนำ Reynolds Transport Theorem ไปใช้งานนะครับ โดยตัวแรกที่จะไปใช้ก็จะไปใช้กับ Mass Conservation ก่อนนะครับ ในวิดีโอฉบับที่แล้วผมบอกว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง System ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง Control Volume นะครับ ผมอธิบายให้ฟังว่า ฝั่งนี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วฟังตอนนี้ยากยากที่จะเข้าใจมากนะครับ นักศึกษา ถ้านักศึกษาฟังแล้วไม่ไม่ค่อยจะเข้าใจมากนักก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะพูดเพื่อให้เห็นภาพก่อนว่า ฝั่งนี้จะเป็นการบอกว่า System มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่าง property ที่ชื่อ B เปลี่ยนแปลงไปใน System เมื่อเวลาเปลี่ยนไปอย่างไร ย่อมมีค่าเท่ากับ property ดังกล่าวนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรภายใน ซี วี เมื่อเวลาเปลี่ยนไป บวกเข้ากับ properties ดังกล่าวมีการไหลออกไปจาก ซี วี เท่าไหร่ ลบด้วย properties ดังกล่าวมีการไหลเข้ามาใน ซี วี อย่างไร นะครับ คราวนี้ อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับว่า ตัว rho v cosine theta dA มันก็คือ mass นั่นเองนะครับ มันก็คือ mass นั่นเอง แล้วจากภาพนะครับ จากภาพเราสามารถมองได้ว่ามันคือการที่ มันคือการพิจารณา volume นี้ซึ่งบางตัวก็เข้า บางตัวก็ออก บางตัวก็เข้า บางตัวก็ออก เราก็จับ integrate ไปซะนะครับ เราก็จับ integrate ไปเลย เพราะว่าถ้าเราจับ integrate ไปเลยนะครับ คือจับจับเป็นเทอมเดียวนะครับ เป็น เขียนในรูปของ วี เอ คือคือปัจจุบันนี่เราเขียนอยู่ในรูปนี้ เราเขียนอยู่ในรูปนี้กัน เราเขียนอยู่ในรูป วี เอ cosine theta dA out แต่ถ้าเราบอกมันคือการ dot ระหว่าง v co ระหว่าง v กันกับ dA นะครับ มันคือการ dot กันระหว่าง v กับ dA มันจะได้ออกมาเองเป็นว่า ถ้า v กับ a มันสวนทางกัน คือคือฟังน่าจะงงๆนิดหน่อยว่าเอ๊ะ a มันมีทิศทางด้วยเหรอ a ของเราในที่นี้ทิศทางก็คือเป็น unit vector คือพุ่งออก ถ้า v กับ a สวนทางกันแบบนี้ dot กันเสร็จก็จะติดลบนะครับ dot กันเสร็จก็จะติดลบ ลักษณะดังกล่าวก็คือ หน้า มันออกมาอย่างนี้ แต่มันไหลเข้า มันก็จะมีเครื่องหมายลบตามมาเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหน้ามันชี้ออกนะครับ ก็ก็คือหน้าอยู่แบบนี้ แล้วมันชี้ออก แล้วปริมาตรก็ไหลออกไปด้วยนะครับ V กับ A อยู่ในทิศขนานกัน V กับ A dot กันก็จะมาเป็นบวก ก็คือขนาดของ V คูณขนาดของ A นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่า ต้องมี cosine theta เข้ามาช่วยอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสมการนี้จึงสามารถเขียนในรูปแบบ สรุปลงไปได้สั้นลงกว่าเดิมนะครับ ก็คือจะได้มาเป็น B d by dt ของ B ใน system นะครับ d by dt ของ B ใน system จะมีค่าเท่ากับ d by dt ของ B ภายใน control volume ที่เปลี่ยนแปลง บวกด้วย integrate ตลอด control surface ของ B ที่ไหลเข้าไหลออกนะครับ คือคือสมการนี้มันจะควบคุมไปโดยปริยายนะครับ เป็น v n ถ้า n กับ v มันตั้งฉากกันอ่ามันมันสวนทางกัน มันจะมีเครื่องหมายลบมานำหน้า นั่นก็คือไหลเข้ามานะครับ แต่ถ้ามันตามกันนั่นคือไหลออกไปนะครับ ไหลออกไป มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกโดยปริยายนะ ฟังแล้วอาจจะงงๆเรื่อง area ทำไมมีพื้นที่หน้าตัดนะครับ เราเราให้เออไม่ใช่ทำไมมีเวกเตอร์ทำไมมีเวกเตอร์บนพื้นที่หน้าตัดก็แค่ก็แค่เป็นว่าเวกเตอร์ดังกล่าวคือเวกเตอร์ n นี้เป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับพื้นที่นะครับ เมื่อไหร่มวลไหลเข้า เมื่อนั้นก็แสดงว่ามันตั้งฉากอ่ามันตรงข้ามกันก็จะติดลบ เราสามารถเขียนในรูปย่นย่อแบบนี้ได้ คราวนี้จากสมการนี้นะครับ เมื่อเรานำมาสนใจตัว conservation of mass นะครับ เมื่อเรานำมาสนใจ conservation of mass หรือ mass conservation ที่พูดก่อนหน้านั้นนั่นแหละนะครับ เราก็จะได้ทันทีนะครับว่า B ก็จะมีค่าเท่ากับ m นะครับ B ก็จะมีค่าเท่ากับ m เดี๋ยวนะ ผมเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เขียนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าเมื่อเรานำ Reynolds Transport Theorem นะครับ Reynolds Transport Theorem ไปใช้กับ Conservation of mass เราจะได้ทันทีว่า B ก็จะมีค่าเท่ากับ M ผมบอกแล้วนะครับว่า B เป็นแค่ variable ตัวหนึ่งที่เป็นตัวแทนของ properties property หนึ่งตัวนะครับ คุณสมบัติหนึ่งตัว ในที่นี้คือ B ให้เป็นมวล เราก็จะได้ว่า beta ก็จะมีค่าเท่ากับ m หารด้วย m เพราะ beta คือ b คือ b ส่วน m เพราะฉะนั้น beta จะเท่ากับ หนึ่ง ในที่นี้เราจึงได้เป็น d by dt สมการนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น d by dt ของ m ใน system เท่ากับ d by dt ของ rho dv integrate ตลอด cv บวกด้วย integrate ตลอด cs ของพวกนี้เป็นหนึ่งนะครับ พวกนี้เป็นหนึ่งของ rho v n dA นั่นก็คือ m dot นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นี่คือ m dot เพียงแต่ว่าเมื่อมันเป็น integrate ตลอดทั้งหน้าตัดนะครับ มันก็จะมี m dot in กับ m dot out โดยที่ m dot out จะมีเครื่องหมายนำหน้าเป็นบวก และ m dot in จะมีเครื่องหมายนำหน้าติดลบนะครับ เราจึงสามารถนำนำ Reynolds Transport Theorem ไป apply คือใช้กันกับ Conservation of mass แล้วฟอร์มของสมการได้มาเป็นฟอร์มนี้ครับ ได้มาเป็นฟอร์มนี้ ก็คือ d by dm dm by dt ขอโทษ dm by dt ของ system นะครับ dm by dt ของ system ย่อมเท่ากับ d by dt ของ integrate cv rho dv บวกด้วย integrate ตลอด control surface ของ rho vn dA นะครับ ในที่นี้จะเห็นว่าเขาบอกว่าเท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์นี่มาจาก conservation of mass สำหรับ system นะครับ ถ้าจำได้นะครับ conservation of mass สำหรับ system จะบอกว่ามวลภายใน system ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ มวลภายใน system ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่พอมันกลายเป็น control volume แล้วนะครับ มวลภายใน system สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนื่องจากมันมีการไหลเข้ามา มวลจึงเพิ่มขึ้นได้ มันมีการไหลออกไป มวลจึงลดลงได้ มันสามารถเกิดมวลขึ้นมาใหม่ได้ด้วยปฏิกิริยาบางอย่างนะครับ หรือเปล่านะครับ หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ เราก็เลยสามารถเขียนตัว conservation of mass ในรูปในรูป ของ conservation of mass จากเดิมที่เป็น dm by dt เท่ากับศูนย์นะครับ dm by dt เท่ากับศูนย์หรือ m เท่ากับ constant สามารถเขียนได้ใหม่ สมการ dm by dt เท่ากับศูนย์หรือ m เท่ากับ constant อันนั้นเป็น conservation of mass สำหรับ system แต่เมื่อเรามาสนใจบริเวณบริเวณหนึ่งว่า fluid มีการไหลเข้าไหลออก conservation of mass จะเขียนได้อย่างไรคำตอบคือ conservation of mass จะกลายเป็นอย่างนี้แทน นะครับ conservation of mass นะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้แทนก็คือ d d rho by dt นะครับ d rho by dt เนื่องจาก dv นี่เป็นค่าคงที่นะครับ dv ปริมาตรตัวนี้นี่เป็นค่าคงที่ นะครับทำไมทำไมถึงปริมาตรถึงเป็นค่าคงที่ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเออโทษทีมันไม่อ่าคือโดยรวมแล้วมันเป็น fix มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ มันเป็น fix มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มันไม่ใช่ deformable นะครับ มันไม่ใช่ deformable ตัวนี้นะครับ แต่มันเป็น fix เพราะฉะนั้นนี่โดยหลักการของ calculus นะครับ เราสามารถเอา d by dt เข้ามาอยู่ภายในนี้ได้นะครับ เราสามารถเอา d by dt เข้ามาอยู่ภายในเครื่องหมาย integrate ได้ มันก็เลยจะกลายเป็น d rho by dt คูณกับ dv integrate cv นะครับ บวกด้วย integrate cs ของ rho v n dA เท่ากับศูนย์นะครับ โอเค คำว่า ผมมาขออธิบายเทอมนี้หน่อยนะครับ ขออธิบายเทอมนี้ทั้งเทอม ถ้าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายเทอมนี้อีกสักนิดหน่อย ว่าเทอมนี้แปลว่าอะไรนะครับ เทอมนี้แปลว่าอะไร ขออนุญาตอธิบายสักหน่อยเดี๋ยวนะ เทอมนี้นะครับ เทอมนี้ ก็จะเป็นเทอมว่ามวลมีการไหลเข้าและไหลออกเข้ามาใน control volume นะครับ มวลมีการไหลเข้าและไหลออกเข้ามาใน control volume ก็เลยทำให้มวลภายใน control volume มีการเปลี่ยนแปลง แล้วเทอมนี้ล่ะครับ เทอมนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงของมวลภายใน control volume เมื่อเวลาเปลี่ยนไป ถามว่าเออแล้วมวลมันเปลี่ยนไปได้ยังไงเมื่อเวลาเปลี่ยนไปก็เช่น มันไหลเข้ามาห้ามันไหลออกไปสามต่อวินาที มันไหลเข้ามาห้าต่อวินาทีมันไหลออกไปสามต่อวินาทีเพราะฉะนั้นนะครับในแต่ละวินาทีก็จะมีมวลตกค้างอยู่ข้างในเท่ากับสอง ห้า สามก็แสดงว่าสองติดอยู่ข้างในวินาทีถัดมาเข้ามาอีกห้า สามออกไปเพราะฉะนั้นก็จะมีมวลตกค้างข้างในเป็นสี่วินาทีต่อมาเข้ามาอีกห้าออกไปอีกสามก็จะมีมวลตกค้างอยู่ข้างในเป็นหก นะครับแบบนี้แหละตัวตัวที่ว่านี่แหละครับคือ d by dt คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาเปลี่ยนไป ของมวลภายใน control volume นะครับนี่คือนี่คือความหมายของเทอมสีฟ้า ส่วนเทอมสีเหลืองฝั่งนี้นะครับเทอมสีเหลืองฝั่งนี้ก็คือการที่มวลไหลเข้าไหลออกเพราะฉะนั้นหวังว่าเริ่มเห็นภาพหวังว่าเห็นภาพว่า ถ้าเป็น conservation of mass นะครับถ้าเป็น conservation of mass สำหรับ system เราจะได้ว่า m ต้องเป็นค่าคงที่ นะครับ m จะต้องเป็นค่าคงที่อันนี้สำหรับ system หนึ่งหนึ่งก็คือมวลของลูกเหล็กจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแบบนี้คือมวลของ system แต่เมื่อเป็น control volume ก็คือเราพิจารณาบริเวณบริเวณหนึ่ง นะครับเราจะบอกว่าบริเวณดังกล่าวนะครับสามารถมีมวลสะสมเกิดขึ้นมาได้ สามารถมีมวลสะสมเกิดขึ้นมาได้ก็คือเทอมนี้ บวกด้วยสามารถมีมวลไหลเข้าไหลออกได้ โดยที่ทั้งหมดนี้จะต้องเท่ากับศูนย์ เพราะในทางกลับกันในทางกลับกัน คำว่ามวลสะสมในเทอมตรงกลางนี้นะครับในเทอม d by dt integrate cv ถ้ามันไหลเข้ามาสามแล้วมันออกไปห้าก็แสดงว่ามวลในระบบก็จะพร่องไป สอง วินาทีที่หนึ่งไหลเข้ามาสามวินาวินาทีเดียวกันนั้นไหลออกไปห้ามวลภายในระบบก็พร่องไปสอง วินาทีต่อต่อมาไหลเข้ามาอีกสามแต่ไหลออกไปอีกห้าเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านไปสองวินาทีมวลภายในระบบก็จะพร่องไปสี่ นี่คือมวลภายในระบบสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โดยโดยการสะสมหรือการสูญหายออกไปคือไหลหนีออกไปกับมวล แล้วมวลก็สามารถเข้าออกได้ก็จะเท่ากับศูนย์ สมการนี้จึงเป็นสมการอนุรักษ์มวลของบริเวณที่เราสนใจ คือ control volume ส่วนสมการ m เท่ากับ constant จะเป็นสมการอนุรักษ์มวลสำหรับระบบที่มวลมันไม่ได้ไหลเข้าไหลออกจากระบบและเราติดตามดูมวลก้อนเดิมเมื่อเราติดตามดูมวลก้อนเดิมเช่นลูกบอลถูกขว้างไปเราติดตามดูมวลของลูกบอลมวลของลูกบอลก็ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเราสนใจติดตามดูบริเวณบริเวณหนึ่งเช่นเป็น nozzle มันมีมวลเข้ามันมีมวลออกถ้ามวลเข้าไม่เท่ากับมวลออกภายใน nozzle ก็มีมวลสะสมขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นมวลภายใน nozzle สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่นี่คือความหมายของคำว่าสมการ อนุรักษ์มวลของ System กับของ Control Volume จะไม่เหมือนกัน นะครับโดยความสัมพันธ์ดังกล่าวสามารถสร้างได้จาก Reynolds Transport Theorem นะครับโอเคผมกลับไปที่การเขียนสมการอนุรักษ์มวลให้น่าดูกว่านี้นะครับปัจจุบันมันน่ากลัวมากนะครับปัจจุบันมันน่ากลัวมาก คราวนี้เราก็จะเห็นว่า เทอมนี้นะครับเทอมแรกนี่นี่ก็จะเป็นเทอมของ เป็นเทอมที่บอกว่ามวลสามารถสะสมตกค้างอยู่ภายในหรือไหลหนีออกไปจากภายจากภายในได้ อันนี้ก็เป็นการไหลเข้าไหลออกนะครับ เอามาเขียนใหม่ เอามาเขียนใหม่นะครับ ถ้ากรณีเป็น one dimensional integrate rho vn dA ก็จะสามารถนำมาเขียนได้เป็นเมื่อเมื่อ v และ rho เป็นค่าคงที่นะครับ ก็ดึงออกมานอกเครื่องหมาย integration เราก็จะสามารถเขียนเป็น rho av ได้ แต่ถ้ามันมีทางเข้ามากกว่า หนึ่ง และมีทางออกมากกว่า หนึ่ง มันก็จะกลายเป็น summation ของเข้า ลบด้วย summation ของออก ตัวออกจะติดลบนะครับ เพราะว่า v n มันจะถ้ามันสวนทางกันมันจะติดลบนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องมีหลายทางเข้าหลายทางออกแต่เป็นหนึ่งมิติให้ดูนะครับแต่ถ้าหากว่า d rho by dt เป็นศูนย์กรณี d rho by dt เป็นศูนย์นะครับ integrate ไปก็ได้ศูนย์อยู่ดี เราก็จะได้ว่าเหลือแค่สองเทอมนี้ หรือสามารถเขียนได้ว่า summation rho av in ย่อมเท่ากับ summation rho av out นะครับ หรือ outflow เท่ากับ inflow นั่นเองก็คือเข้าเท่ากับออก โอเค มาดูไปทีละอย่าง เมื่อไหร่ d rho by dt จะเท่ากับศูนย์เมื่อไหร่นะครับ d rho by dt จะเท่ากับศูนย์ d rho by dt นี่เท่ากับศูนย์นะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือ flow เป็น steady flow นะครับ อ่านออกเสียงว่า steady นะครับ S T E A D Y S T E A D Y นะครับ flow คำว่า steady flow แปลว่า สมบัติของ flow ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา สมบัติของ flow ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา คือเมื่อเวลาเปลี่ยนไปสมบัติของ flow เหมือนเดิมนะครับ เช่น ถ้าเป็นในห้องห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องห้องหนึ่งนะครับ ผมเขียนภาพ เช่นถ้าเป็นในห้องห้องหนึ่งนะครับ เราบอกว่า ที่จุดนี้นะครับ ภายในห้องนี้ จุดนี้มีอุณหภูมิ สามสิบ จุดนี้มีอุณหภูมิ สามสิบ จุดนี้มีอุณหภูมิ สามสิบห้า จุดนี้มีอุณหภูมิ สามสิบห้า จุดนี้มีอุณหภูมิ สามสิบสาม อุณหภูมิไม่ได้เท่ากันตลอดทั้งห้องนะครับ อันนี้เรียกว่า non uniform นะครับ non uniform แปลว่าไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนเหมือนกัน อันนี้คือที่เวลา t เท่ากับศูนย์วินาที ต่อมาที่เวลา t เท่ากับหกสิบวินาที ปรากฏว่าอุณหภูมิที่ตำแหน่งเดิม ตรงนี้ยังเป็นสามสิบ ตรงนี้ยังเป็นสามสิบ ตรงนี้ยังเป็นสามสิบสาม ตรงนี้ยังเป็นสามสิบห้า ตรงนี้ยังเป็นสามสิบห้า แบบนี้นะครับ เรียกว่าอุณหภูมิมัน steady จัดว่าเป็น steady flow มองในมุมของอุณหภูมิ ตัวอย่างอะไรอีกครับ ตัวอย่างอะไรอีก ตัวอย่างที่เป็น steady flow ตัวอย่างอื่นอีกก็อย่างเช่นนะครับ เช่นมีห้องหนึ่งนะครับ มีห้องหนึ่ง มีมวลไหลเข้ามา เท่ากันกับ สาม กิโลกรัม per sec และมวลไหลออกไป สาม กิโลกรัม per sec ถ้ามีทางเข้าหนึ่งทางเข้าและทางออกอีกหนึ่งทางออก ไหลเข้าสามทางออกสามถามว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปมวลภายในระบบจะเปลี่ยนไหมครับ มันเข้ามาสามมันออกไปสามวินาทีต่อมามันก็เข้ามาสามออกไปสามถามว่า จำนวนมวลที่อยู่ข้างในจะเปลี่ยนไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามว่ามวลภายในระบบจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวคุณไปนึกว่าหน้าตาของมวลมันจะเปลี่ยนไหมนะครับ จำนวนมวลที่อยู่ภายในจะเปลี่ยนไหมครับ หวังว่าตอบได้นะครับว่ามันไม่เปลี่ยน เพราะมันเข้ามาสามมันก็ออกไปสามสมมติว่าข้างในมีอยู่สิบนะครับเข้ามาสามก็จะกลายเป็นสิบสามแต่ออกไปสามก็เหลือสิบเท่าเดิมเข้ามาอีกสามแล้วออกไปอีกสามเข้ามาอีกสามออกไปอีกสามมันจำนวนมวลภายในระบบก็ไม่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็เป็น steady นะครับ steady steady flow คือคุณสมบัติของ flow ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลานะครับซึ่ง flow ส่วนใหญ่ในทางวิศวกรรมศาสตร์หลังจากที่ start เครื่องปล่อยให้เครื่องทำงานไปเป็นเวลาหนึ่งระบบจะเข้าสู่ steady เอง นะครับตอนแรก เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับเป็นเป็น เป็นเครื่องยนต์เอางี้ดีกว่าเป็นเครื่องยนต์ของนักศึกษาตอนนักศึกษาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์บึ้น ทีแรกจากที่มันเป็นเครื่องยนต์นักศึกษามีอุณหภูมิห้องเครื่องยนต์นักศึกษาอุณหภูมิเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นช่วงนั้นไม่เรียกว่า steady นะครับเรียกว่า unsteady หรือเรียกว่า transient นะครับเรียกว่า unsteady นะครับหรือเรียกว่า transient U N S T E A D Y นะครับหรือเรียกว่า transient นะครับ หลังจากนั้นเมื่อนักศึกษาปล่อยให้เครื่อง start ไปพักหนึ่งหลังจากนั้นอุณหภูมิของเครื่องจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง นะครับแบบนั้นเราจะเริ่มเรียกว่าเครื่องเข้าสู่สภาวะ steady นะครับเมื่อนักศึกษาเปิดพัดลมเปิดก๊อกน้ำเปิดก๊อกน้ำที่แรกน้ำยิ่งโดยเฉพาะถ้าน้ำหยุดไหลไปเป็นเวลาพักหนึ่งนะครับน้ำท่อแตกอะไรแบบนี้นะครับทีแรกพอเปิดน้ำน้ำจะมีการสำลักปักปักปักนะครับน้ำไหลมาไม่ค่อยคงเส้นคงวาตอนนั้นยังเรียก unsteady แต่พอเปิดทิ้งไว้พักหนึ่งน้ำไหลตลอดเท่าเดิมตลอดมันก็จะเรียกว่ามัน steady คือมันไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา อีกกรณีหนึ่งที่ d by dt จะเท่ากับศูนย์ผมอธิบายไปยาวนานมากเราอาจจะลืมตัวไปแล้วก็ได้นะครับอาจจะลืมไปแล้วนะครับ d rho by dt ไม่เท่ากับศูนย์ยังเกิดขึ้นได้อีกหนึ่งกรณีกรณีดังกล่าวนะครับเราจะเรียกว่า incompressible flow นะครับ incompressible flow คำว่า incompressible flow นะครับก็คือ flow ดังกล่าว เมื่อไหลไปเราถือว่า density ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับคือ คำว่า incompressible ก็คือมันไม่สามารถ compressible คำว่า able compress คือกดนะครับ compressible เติม compress ตาม able เข้าไปก็คือมันสามารถบีบอัดหรือกดได้ incompressible แปลว่าไม่สามารถบีบอัดหรือกดได้นะครับ fluid นะครับ fluid นักศึกษา ถ้าเป็นแก๊ส ถ้าเป็นแก๊สนะครับ เราจัดว่าเป็น compressible fluid ก็คือ fluid พวกนี้นี่ถ้าเรานำมามันมาบีบอัดมันจะยุบตัวนะครับเราจะเรียกว่า compressible fluid ส่วน liquid ถามว่าถ้าเรานำมันมาบีบอัดโอปริมาตรคือคือจริงๆแล้วมันมันก็จะยุบไปนิดหน่อยนะครับแต่มันยุบน้อยมากโดยจากการทดลองเราจะเรียกมันว่า incompressible fluid เราจะประมาณให้มันเป็น incompressible fluid ก็คือ fluid พวกนี้นะครับจะไม่มีการยุบตัวคุณเมื่อคุณเอาน้ำเทเข้าไปในกระบอกสูบแล้วคุณพยายามอัดคุณจะบีบอัดมันไม่ได้แต่ถ้าคุณเอาแก๊สใส่เข้าไปในกระบอกสูบแล้วคุณก็กดลูกสูบมันจะสามารถยุบลงไปได้คืออากาศคือพวกแก๊สมันสามารถยุบตัวได้ขยายตัวได้นะครับแก๊สจึงจัดอยู่ในกลุ่ม compressible fluid ส่วน liquid แม้จะกดอัดได้แต่อัดอัดแล้วปริมาตรเปลี่ยนแปลงน้อยมากจากเทียบกับแบบเดิมเราจึงประมาณการให้มันว่ามันไม่ยุบตัวก็มันก็จะกลายเป็น incompressible fluid อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามเมื่อมันไหลตัวทั้งสองประเภทนะครับทั้งสองประเภทเมื่อมันมีการไหลเคลื่อนที่ถ้ามันไหลด้วยลักษณะหนึ่งเราจะถือว่า density มันไม่เปลี่ยนแปลงได้นะครับคำว่า density ในที่นี้ก็คือทำทำไมผมถึงโยงไปหา density นักศึกษาเหตุผลเพราะว่าเรากำลังพูดเรื่องมวลคงที่ใช่ไหมครับเราพูดว่ามวลมวลของก้อน fluid ก้อนหนึ่งมีค่าเท่ากับคงเป็นค่าคงที่ rho เท่ากับ m ส่วนด้วยปริมาตรถ้ามันยุบตัวก็แสดงว่าปริมาตรมันลดลงดังนั้นถ้าเราบอกว่าผมสนใจก้อน fluid ก้อนหนึ่งก้อน fluid ก้อนหนึ่งก็แสดงว่ามวลมันคงที่ถ้ามันยุบตัวได้ density มันก็จะต้องเพิ่มเพราะมวลเท่าเดิมแต่ว่า volume ลดลง density ก็จะเพิ่มขึ้นเองนะครับแต่ถ้ามันยุบไม่ได้ก็แสดงว่า density เป็นค่าคงที่เพราะว่าด้วยมวลเท่าเดิมปริมาตรเท่าเดิม density ก็เท่าเดิมคราวนี้ถึงมันจะเป็นแก๊สก็ดีหรือเป็น liquid ก็ตามถ้ามันไหลไปนะครับไหลไปแล้วมันไหลด้วย pattern รูปแบบหนึ่งนะครับคืออุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับหรือมันไม่ได้ไหลแบบอัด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 ไหลกันอย่างรวดเร็วไหลจนกระทั่งไอ้หน้าวิ่งหนีไอ้หลังไม่ทันไอ้หลังก็ตามมาบีบไอ้หน้าจนไอ้หน้าก็ยุบไอ้ที่อยู่ข้างหน้านะครับถูกไอ้ข้างหลังดันวิ่งตามมาเพราะเร็วเกินไปจนกระทั่งยุบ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 คือวิ่งชนกันนะครับชนกันจนพับพับพับไปนะครับมันวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่มากนักนะครับเราเราจะบอกว่ามันสามารถไหลแบบไม่ยุบตัวได้เรียกว่าเราสามารถแยกพวกนี้ออกจากกันได้นะครับการไหลแบบนึงเรียกว่า incompressible flow คือแม้จะเป็นแก๊สแต่สามารถไหลแบบไม่ยุบตัวได้นะครับก็คือไหลด้วยความเร็วที่อย่าสูงจนเกินไปและไม่ได้มีความร้อนจ่ายเข้ามาหรือถ้ามีความร้อนจ่ายเข้ามาความร้อนดังกล่าวก็ไม่ได้ทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับที่ต้องพูดเรื่องความร้อนและอุณหภูมิเพราะว่าแม้มวลจะยังเท่าเดิมแต่ถ้าความร้อนเข้ามาเยอะถ้ามีความร้อนเข้ามา fluid มันก็จะขยายตัวผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไปละพอ fluid ขยายตัวก็แสดงว่าปริมาตรมากขึ้นพอปริมาตรมากขึ้นก็จะได้ว่า density ก็จะลดลงมันก็จะดูเบานะครับมันก็จะลอยตัวขึ้นที่เราอธิบายเรื่องนี้ใน buoyancy นะครับ และในขณะเดียวกันมันก็สามารถที่จะไหลแบบที่มันยุบตัวได้ นะครับตอนนี้ที่เห็นเหมือนผมจะโง่นี่คือผมมองหาปลายปากกาผมอยู่นะครับถ้าไหลแบบยุบตัวได้ก็เรียกว่า compressible flow นะครับเป็นอย่างนี้ครับนักศึกษาโอ้โทษทีโทษที โอ้ยเขียนใหม่นี่ลบลำบากมากเลยนักศึกษาเขียนใหม่ เรียกว่า compressible flow นะครับหวังว่าตัวแรกจดไปแล้วนะผมขอเขียนเฉพาะตัวหลังก็พอนะครับเรียกว่า compressible flow ผมบอกว่าอย่างนี้นักศึกษา มีอาถรรพ์อะไรกับคำนี้นะครับผมผมบอกว่าอย่างนี้นะครับนักศึกษาบอกว่าแก๊สนี่โดยทั่วไปเราจัดให้มันเป็น compressible fluid นะครับ liquid นี่โดยทั่วไปเราจัดให้เป็น incompressible fluid แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าอุณหภูมิไม่สูง และความเร็วไม่ได้สูงมากจนกระทั่งมันไหลแล้วมันมาชนกันเองนะครับเราจะบอกให้มันเป็น incompressible flow ได้ก็คือการไหลแบบที่ ที่ มัน incompressible ซึ่งตัวฟ้องตัวหนึ่งก็คือ density ถ้า density ไม่เปลี่ยนแปลงก็จัดเป็น incompressible ได้นะครับแต่การไหลอีกประเภทหนึ่งที่ไหลจนเร็วเกินไปจนข้างหลังก็ตามมาอัดข้างหน้ามันก็จะเหมือนกับมีแรงอัดจนทำให้มันยุบตัว นะครับมันยุบตัวไปแบบนี้ก็จะเรียกว่า compressible flow ซึ่งแก๊สและ liquid สามารถไหลเป็น incompressible flow ทั้งคู่ได้ นะครับตัวที่ใช้เป็นเกณฑ์นะครับตัวที่ใช้เป็นเกณฑ์จะเป็น ปริมาณปริมาณหนึ่งนะครับเรียกว่า Mach number Mach number Mach number นี้นะครับ ในวิชานี้เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว เอ็ม เอ แม้หนังสือบางเล่มจะใช้ว่า M เฉยๆก็ตามนะครับโดยนิยามของ เอ็ม เอ นะครับนิยามของ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วของ fluid หารด้วยความเร็วเสียง นะครับหารด้วยความเร็วเสียง เมื่อ A นะครับคือความเร็วเสียงเรียกว่า sound speed ในที่นี้ขอใช้เป็นตัว A ก็แล้วกันนะครับ sound speed ส่วน V เป็น flow speed นะครับ V เป็น flow speed ก็คือความเร็วของ flow นั่นเอง นะครับ ตัวเลขหนึ่งที่เขานิยมใช้นะครับตัวเลขหนึ่งที่เขานิยมใช้ก็คือ เอ็ม เอ ถ้า เอ็ม เอ ไหนล่ะปากกาผม เอ็ม เอ น้อยกว่าสาม นะครับ เอ็ม เอ น้อยกว่าสามเราจะถือน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม ขอโทษน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม นะครับเราจะถือว่าการไหลดังกล่าวเป็น incompressible flow เรื่องนี้เราอาจจะได้พูดกันละเอียดมากขึ้นกว่านี้ในอีกบทหนึ่งที่เรียกว่า dimensional analysis นะครับ incompressible flow โดยความหมายก็คือ ความเร็วเสียงค่อนข้างเร็วมากใช่ไหมครับแต่ถ้า v มีค่าน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วเสียงเพราะว่าถ้า v ส่วน a หารกันแล้วออกมาน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม แสดงว่าความเร็วของ flow น้อยกว่าความเร็วเสียงอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่านั้นนะครับก็คือไม่ได้เร็วมากเราจะถือว่ามันต่างคนต่างก็วิ่งกันไปอย่างมีความสุขมันไม่ได้อัดกัน มันก็จะถือว่า density แต่ละจุดก็เป็นค่าคงที่ไปพอแต่ละจุดเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นก็คือคือมันอาจจะต่างกันนะครับจุดนี้ density เท่ากับเท่านี้จุดนี้ density เท่ากับเท่านี้จุดนี้ density เท่ากับเท่านี้แต่เนื่องจากแต่ละคนก็วิ่งไปด้วย ไปด้วยความเร็วที่โอเคไม่ได้มีใครวิ่งจนตามทันจนไปอัดกันเพราะแต่ละจุดถึง density จะต่างกันแต่ว่าเราก็สามารถประเมินให้ได้ว่า density แต่ละตำแหน่งนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามเวลาแบบนี้เราก็จะเรียกว่า incompressible flow นะครับ d rho by dt เท่าสามารถเท่ากับศูนย์ได้สองกรณีกรณีที่หนึ่งคือ steady flow ซึ่งในทางวิศวะส่วนใหญ่ก็จะประเมินให้เป็น steady flow นะครับในขณะเดียวกัน d rho by dt ยังสามารถเท่ากับศูนย์ได้ในกรณีหนึ่งคือ incompressible flow ได้ด้วย นะครับเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เรามาถึงจุดนี้ครับมาถึงจุดที่บอกว่า conservation of mass สำหรับ control volume สามารถเขียนในฟอร์มนี้ได้แต่ในขณะเดียวกัน d rho by dt สามารถเท่ากับศูนย์ได้ด้วยถ้าเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่า summation rho เอ วี out ย่อมเท่ากับ summation rho เอ วี in หรือเรียกว่า outflow เท่ากับ inflow คราวนี้ อะไรนี่ in เต็มไปหมดนะครับ in in มีหลายๆ summation out มีหลายๆ summation ความหมายก็คืออย่างนี้ครับเช่นเช่นนะครับเรามีรูปทรงนี้ เรามีรูปทรงหนึ่ง เรามีรูปทรงหนึ่งนะครับเป็นรูปทรงประมาณอย่างนี้ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง แล้วก็ห้าช่องเป็นรูปทรงเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้จุดที่หนึ่งมีมวลเข้า เอ็ม หนึ่ง มันวิ่งเข้าตรงนี้เป็นจุดที่สองปรากฏว่า เอ็ม หนึ่ง มัน เอ็ม สอง วิ่งออก ตรงนี้เป็นจุดที่สามเป็น เอ็ม สาม ปรากฏว่าวิ่งออกเหมือนกัน ตรงนี้เรียกว่าจุดที่สี่ปรากฏว่าวิ่งเข้านะครับเป็น เอ็ม สี่ และตรงนี้เป็นจุดที่ห้าปรากฏว่าวิ่งออก เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าถามว่า conservation of mass สำหรับระบบนี้เป็นอย่างไร ถ้าระบบนี้เป็น steady ถ้าระบบนี้เป็น steady เราจะได้ทันทีว่าถ้าระบบเป็น steady summation rho เอ วี ก็คือ summation m dot นั่นเอง summation m dot out ย่อมเท่ากับ summation m dot in ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ out มีอยู่ สาม ตัวก็คือ m dot สองนะครับ บวกด้วย m dot สาม summation แปลว่าบวกนะครับ m dot สามบวกด้วย m dot ห้าเอา สาม ค่านี้บวกกันย่อมเท่ากับค่าที่ in เข้ามาก็คือ m dot หนึ่งบวกด้วย m dot สองนี่แหละครับ คือ conservation of mass ในฟอร์มที่เป็น steady flow นะครับ ในฟอร์มที่เป็น steady flow เราจะได้รูปนี้ออกมาคือ summation m dot out ย่อมเท่ากับ summation m dot in นะครับ โอเค วิดีโอนี้เริ่มยาวมากละ ผมจะขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ